ไปเนี่ยพิธี
สงน้ำ พระธาตุ
พระธาตุ
อ่าสีม่วงก้ำ
สีม่วงก้ำ
อ่าจะเป็นสิริมังคละแก่บ้านเมือง
จะเป็นสีสลีมังคละแก่บ้านเมือง
อ่าเมืองแปดนี่จะเจริญวุฒิก้าวหน้าเนาะท่านผู้ว่า
ที่ก้าวหน้าเด้อ
อ่าขอเมตตาท่านได้เสียงตักน้ำบอกแก้วนะบัดนี้เจริญพร
เสียงนักเสียงน้อย
อ่าสามกำ
สามกำ
โส โพธิยาโมเลสักยานัง ทิวัตโนเอวัง วิจโยโหหิชยันตุชยมังคะเลอปรา แม่เมือง ปราวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาม ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลัง ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยต ธัมมจาริสุปทาคินังกายกรรมัง กัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมัง ติเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานาราภัตตาเท ปทาคิเน